สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยครับผมนกรการ TRZtv นะครับวันนี้จะมาเล่น Plants vs. Zombies ด่านที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับผมงั้นก็ไปกันเลย เออลืมบอกไปนี่ อี พี สี่แล้วนะ อ่าด่านตอนกลางคืน มีผีมาใหม่หนึ่งตัวนั่นก็คือ ผี ฟุตบอล ซอมบี้อเมริกันฟุตบอลนะครับผมจริงๆเราจะเลือกไปตอนแรกเอ้ยลืม งั้นผมขอเลือกทีมเสร็จแล้วงั้นก็ขอเลือกทีมก่อนก็แล้วกัน ก็เราดูตอนที่ผมเลือกทีมเสร็จกันได้เลยครับ โอเคผมเลือกทีมเสร็จแล้วนะผมเอาเห็ดมึนมาด้วยนะครับผมเห็ดมึนเมานะผมเห็ดนี้ความสามารถพิเศษมันก็คือเวลาซอมบี้ตัวไหนที่กินเข้าไปแล้วนะครับผม มันก็จะทำปฏิกิริยาเคมีนะทำให้ซอมบี้ตัวนั้นมึนนะแล้วก็ไปกินพวกเดียวกัน เป็นตามแถวนะครับผม งั้นก็เก็บตังค์ไปรัวๆก่อนมาตั้งไปเนาะ ปอแปะ ปอแปะ ยี่สิบห้าบาทเอาวาง วางครบก่อนเป็นแถว นะครับ นะครับผม ซอมบี้แลบลิ้นนะผมจะอธิบายความสามารถพิเศษของ ซอมบี้ที่มีชื่อว่าฟุตบอลซอมบี้เมื่อกี้นะครับฟุตบอลซอมบี้เมื่อกี้ก็คือ ความสามารถมันคือวิ่งเร็วครับมันจะวิ่งเร็วมาก นะครับขุดเห็ดม่วงออกเลย จะเห็ดเหลืองวางไว้นะเป็น family นะครับผมครอบครัว ครอบครัวหัวเห็ด <laughs> ขุดให้หมดนะตั้งมัน เปาะแปะเปาะแปะนะ อืม อ่าครับผม คือคลิปที่แล้วผมตัดเยอะเกินไปใช่ไหมงั้นคลิปนี้ผมตัดให้น้อยลงกว่าเดิมกันแล้วกันเนาะ คลิปนี้ผมตัดให้น้อยลงที่สุดนะผมแล้วก็ จะ ตัดเป็นบางช่วงผมจะไม่พูดว่าตัดแล้วแล้วนะกลับมานะไม่พูดแล้วนะครับ เพราะว่าพูดไปทำไมก็ไม่รู้นะครับ ก็ถ้าผมตัดตอนไหนได้ก็ตัดนะครับ ตอนไหนไม่ได้ก็ไม่ต้องตัดนะก็ให้ดูๆกันไปเลยครับ ตอนนี้เห็ดเหลืองตัวแล้วเนาะ เฮ้ยเฮ้ยม่วงแล้ว เอาพี่ม่วงไปแล้วช่างไม่เป็นไรครับผม เอาไว้ได้ตังค์เลย เราก็ตั้งไปเลยครับขุดเห็ดม่วงข้างหลังทิ้งนะครับ นี่ผี อเมริกันฟุตบอลมาแล้วนะครับผมจะโชว์ความสามารถของเห็ดม่วงให้ดูไอ้เห็ดมึนให้ดูเลยเอ๊ะวางได้ตรงนี้พอผีมันกัดเข้าไปคำหนึ่งแล้วมันจะวิ่งกลับไปเลย <laughs> ไอ้ดูเสียงวิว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  เสียงมันไพเราะมาก ข้างหลังให้ผมจะเอาเป็นที่เขียววางไว้ก็แล้วกันเนาะ อืมน่าจะเป็นความคิดที่ดีนะครับ ปวดปวดหูแป๊บนึงนะ โอเคหูฟังใหม่เรียบร้อยแล้วครับ ตังมีอยู่พันสามร้านค้าไม่เปิดเลยหรือเปิดแล้วอะ ตอนจบที่จะผมพาไปดูร้านค้านะครับผม ผีกินหลุมก่อนนะ กินเห็ดไปก่อน เฮ้ยอย่าใจเย็นๆงั้นไม่มีเห็ดให้ยิงอะนะ ก็ก็ ก็ อร่อยไหมเพื่อน สรุปคือก็เป็นที่ม่วงเหมือนเดิม มันถูกด้วยมั้งไม่เป็นไร เราก็วางไว้อย่างนี้ก่อนเหตุการณ์มันคับขันนะครับผม การช่องการที่ผมวางนี่เพราะผมอยากให้เงินมันเสถียรนะครับผม นี่เงินจะได้เป็นร้อยยี่สิบห้าเหมือนเดิมนะครับ เพื่อความ สวยงามในการเก็บนะครับผมมันจะได้ไปเป็นเศษสิบห้าบาท ตอนนี้ใกล้ถึง checkpoint แล้วนะครับผม ช่วยกันยิงแล้ว ให้นี่กินไปก่อน สรุปคือแผนไม่ตรงกันเลย โอ้ เห็ดตายไปเป็นเบื่อ ระวางไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อที่ เอาเราเห็ดเห็ดม่วงวางไว้ข้างหน้าก็แล้วกัน เพื่อจะได้กันเอาไว้เนอะ แล้วเราก็ฟังเพลงไว้ ต้องลิขสิทธิ์ไหมนะเพลง น่าโดนนะครับเพราะว่าเป็นของค่ายเกม ก็น่าจะไม่โดนลิขสิทธิ์นะ ถ้าโดนก็คลิปนี้อาจจะหายไป นะครับผม จะกินมันกรอบนั้นเลยเหรอกรอบเกียวเคี้ยวโปเต้ อ่าตอนนี้ผมก็ได้เป็น เห็ด ยี่สิบห้าเรียกว่าเห็ดอะไรดี เป็นความสามารถพิเศษของมันไม่ใช่ความสามารถพิเศษกันแล้วก็เป็นข้อด้อยของมัน ข้อเสียของมันก็คือเวลาศัตรูก็มาใกล้ๆไปเวลาประมาณกี่บล็อกผมไม่แน่ใจมันจะหดตัวลงนะครับผมเห็ดอันนี้เนาะ ผมขอเวลาจัดทีมสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคผมกลับมาแล้วนะครับผมก็จัดทีมเสร็จไปเมื่อกี้นะครับเรา เราเก็บเห็ดนี้ไว้ก่อนนะเราจะวางเห็ดนี้ไว้แนวหลัง เราก็เก็บไปเรื่อย เอ๊ะทำไมเวลาเห็ดแล้วมันไม่ตรงวะ เราพยายามวางให้มันตรงแล้วนะมันไม่ตรงอ่ะ
The zombies are coming.
เออแปลก แต่วันนี้หลุมศพเยอะมากเลยนะครับผมก็จะยิงเหมือนพี่เขียวครับ น้ำเม็ดน่าจะใกล้ๆกันนะมั้ง ไม่แน่ก็อาจจะน้ำเม็ดเยอะน้อยกว่า เพราะว่ามันตัวถูกกว่านะครับ ยังไม่วางเก็บไว้ก่อนอุ้ยเมื่อกี้ทานตะวันหาย เสียใจมากโอเคนะครับตอนนี้ก็ใกล้เห็ดพลอยที่หนึ่งแล้วนะครับผมก็ ตั้งเห็ดม่วง เห็ดยืดหดเออเรียกเห็ดยืดหดก็ได้ไว้สองแถวนะครับแล้วก็จะเอา เห็ดใหญ่ใหญ่ไว้ตรงแถวนี้นะเพื่อ พาเป็นตัวแท้งนะครับ นี่จะเป็น support นะเห็ดเหลืองนี่จะเป็น support นะครับผมส่วน เห็ดม่วงนี่เป็น agi นะครับผมส่วน เห็ดใหญ่เป็นแท้งนะครับผมอันนี้เป็น support lane ก็ได้วะ อันนี้เป็น creep เฮ้ย creep ไม่ได้สิมันมีประโยชน์กับทีมเยอะ น่าจะเป็น support support อีกอันหนึ่งนะครับผมเป็น support ระดับสอง support หลุมศพนะครับ พูดซะเสียเลย ผีประตูนะครับผม ผีประตูนี่มันอยู่ในแฮร์รี่พอตเตอร์ป่ะ เฮ้ยไม่ใช่นั่นมันดับเบิลดอร์ไม่ใช่ผีด้วยเอ้ยเขาตายแล้วน่าจะเป็นผี นี่มัน spoil นี่ว่าใครยังไม่ดูนะครับผมก็ไปดูกันนะครับแฮร์รี่พอตเตอร์นะแล้วค่อยมาดูคลิปนี้นะครับผม แต่เพิ่งกินนะ โอ้พอหลุดพอดีเยี่ยม ผีประตูนะครับผม นี่ผมมีคำถาม ก่อนจะเป็นผู้รักษาประตู คุณต้องเป็นอะไรก่อนครับ ให้เวลา ผีประตูตัวนี้ตาย อ่านับอ้าว งั้นผมเฉลยเลย ทำไมก่อนจะเป็นผู้รักษาประตูต้องเป็นอะไรก่อนใช่ไหมครับคำตอบมันง่ายมากเลยครับ ก่อนที่เป็นรักษาก่อนที่เป็นผู้รักษาประตูก็ต้องเป็น คนทำประตูนั่นเองครับเพราะงั้นไม่รู้วิธีการรักษาประตูแน่นอนนะครับ <laughs> นั่นก็เล่นมุกไปอีกแล้วนะโอ้ย โอ้ ตอนนี้แท้งเราใกล้ครบแล้วนะครับผม support แล้วก็ ซับยังดี แล้วแล้วผีนักกีฬาฟุตบอลเราไปไหนแล้วล่ะ เออนั่นน่ะสิแล้วก็เข้าสู่ checkpoint ที่สองและก็เป็นด่านสุดท้ายนะครับผม checkpoint ที่สองแล้วเยี่ยม ระเบิดนี่ไม่ต้องใช้เลยใช้ cherry bomb เนาะ วางไว้ตรงนี้ โอ้โหหายไปครึ่งเลน อ่า นะอู้ได้เห็ดแข็งมาครับผมเดี๋ยวคิดจะลึ่งนะคือเห็ดแข็งแล้วเห็ด คือมันเป็นเห็ดน้ำแข็งก็เรียกว่าเห็ดแข็งก็แล้วกันนะผม ice mushroom ได้ถูกป่าวะ ผิดไม่เป็นไรนะผมไอ้กากหน่อยที่ เขาเรียกว่าพิเศษของเห็ดน้ำแข็งคือเวลากดแล้วครับทุกตัว จะแข็งครับ ทุกตัวครับจะแข็งนะไม่แน่ใจว่ามันจะแข็งเป็นวงกว้างหรือแข็งเป็นศัตรูถ้าจะแข็งเป็นวงกว้างแหละเนาะ แล้วก็ผีที่มาในด่านนี้คือ dancing นะผมนี่ก็หมอลำซิ่ง ถุย มาผมเป็นซอมบี้ที่แบบนักเต้นนะครับสามารถเรียกลูกน้องสามารถเรียกผีแดนมาได้นะครับผมก็ผมขอเวลาจัดทีมสักพักหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับผมกับ จัดทีมเต็นแหละ เราวางเห็ดไปตรงนี้อ่ะ เราจะวางอันนี้เป็น creep ได้เราจะวาง creep ไปก่อน นะครับผมแล้วค่อยวางเป็น AGI AGI ต้องมานั่งฟาร์มนี่ AGI เรานั่งฟาร์ม support ออกมาก่อนนะครับ พอซับ creep นะครับ support ซับ creep support ที่ดีสุดโอเคนะครับตอนนี้หลังจากที่ผมนั้นได้จัด AGI ครบแล้วแล้วก็ support เติบโตเรียบร้อยแล้วนะ ทำไมต้องกระดกลิ้นเดวะ นั่นน่ะสิ โอเคนะครับผมเอา creep ออกไปก่อนนะ creep แล้วตอนใกล้จบเกมผมจะมาลองใช้ความสามารถของเห็ดแข็งเลยนะครับผม เรียกชื่อทีไรแล้วแบบประดักปากมาก เห็ดแข็ง นั่นเห็ดยังไม่โตก็ไม่ครบเลย ไม่เป็นไร เห็ดก็เพิ่งโต อันนั้นก็ยังเก็บไปครบเลย แต่ก็ต้องเห็ดแข็งนะผมเห็ดแข็งก็คือ ปึ๊บ แข็งหน้าสนามโอเคครับแข็งหน้าสนามส่วนนี้คือผีแดนนะมันจะเรียกลูกสมุนมาข้างๆนะครับ นี่นะเขาเรียกว่าผีแดนซ์นะครับผม เราตั้งเพื่อเอาจริงเลนบนไม่ต้องแล้วกัน เพราะว่า AGI กับ support เราฟาร์มมาดีนะครับผมทำให้การยกเลนยังดีผมกินอันนี้ก่อนอยากได้ตังค์นะครับ เราจะเก็บตังค์ไปร้านค้านะครับผม โอเคตอนนี้เราก็ได้เป็นปรมาณู mushroom นะเลยเห็ดระเบิด นะครับผม Doom mushroom เห็ดปีศาจ เรียกก็เสียเลยเรียกคนละอันกันเลย มันคือเห็ดปีศาจนะครับผม Doom นะครับ Doom ก็คือ ตัวละครในเกมโดต้านะครับ ถุยไม่ใช่เว้ย อ่าผมขอจัดทีมก่อนนะครับผม โอ้โหเห็ดเอ้ยเห็ดอะไรเอา หลุมเยอะจังเลย เราจะเอาคีย์บอร์ดไว้ก่อนนะเป็นแผนเราคือการทำให้เราต้องเล่น ให้ support กับ carry support กับ AGI นะครับผมไปฟาร์มให้ดีที่สุดนะครับ AGI ก็คล้ายๆ carry แล้วเนาะ ต้องให้ carry ฟาร์มให้สบายที่สุด พอก็ต้องซับไปให้ carry เกิด นะครับ แล้วก็จะประกอบด้วยเห็ดอันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันสามารถระเบิดได้ทั้ง map เลยแต่ผมตอนจบผมจะเอาให้ดูนะครับผม แล้วจะติดสำเนียงอังกฤษทำไมเนี่ยใช่ไหม ถุยนะครับผม ก็ผมจะเอาให้ดูตอนท้ายเกมนะครับแต่เวลาระเบิดแล้วข้อเสียของมันคือทำให้พื้นเราเป็นหลุม และต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งนะพื้นที่กลายเป็นหลุมก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมเดี๋ยวให้ดูตอนท้ายเข้ามาสู่ใกล้ช่วงครึ่งเกมผมก็ได้เพชรมาก้อนหนึ่งนะครับผมเพชรเพิ่มตังค์พันหนึ่งเลยนะครับ ว้าวเพิ่มเยอะจังเลย แต่ก็ไม่รู้มันใช้ซื้ออะไรได้มั่งเนาะหลุมศพเยอะต้องนั่งเคลียร์นะครับผม ให้ support ช่วยเคลียร์ อันนี้เราเอาแท้งลงนะครับเลยเนี่ย แท้งลงแล้วเพื่อป้องกันเป็นแนวนะก็เข้าสู่ ช่วงกลางเกมช่วง late game นะครับผมเดี๋ยวช่วง ท้ายเกมแล้วต้องให้ตัวเราเกิดให้หมดนะ เข้าสู่ช่วง late game แล้วครับผม แทงวางให้เยอะที่สุด เดี๋ยวเราเก็บตังค์ไปช็อป ช็อปตอนท้ายเกมเนาะตอนนี้ผมเคลียร์หลุมศพเสร็จหมดแล้วนะครับผมก็ เราก็จะลองมาใช้การสามารถของเห็ดระเบิดกับเห็ด น้ำแข็งพร้อมกันมันจะเป็น combo นะครับผมตังค์สองร้อยบาทพอดี ก็จะวางดูนะครับเห็ดน้ำแข็งคือจะแช่ทั้งสนามมันตายเลย แล้วก็จะเห็ดปลามาดูบึ้มมันทีเดียวให้ตายให้หมด ครับผมนี่คือแดนแม่ วางน้ำแข็งบึ้มแล้วก็วางปรมาณูสักพักหนึ่งก็ตุ้ม แม่ตุ้มทีนะมันจะเป็นหลุมนี้ใช้เวลาสักพักหนึ่งซอมบี้ก็ตายทั้งสนามเลย ครับผมก็ได้ไปกระดาษมาใบหนึ่งเป็นโน้ตครับอุดม ไม่อย่าไปเล่นเขาเยอะ อ่าครับก็ใครอ่านออกก็อ่านนะผมก็ไปนะ ถึงด่านที่สิบแล้วครับเป็นด่านสุดท้ายของวันนี้ก็จะมีซอมบี้ครบทุกตัวเลยนะครับผมด่านสุดท้ายจะเป็นมินิเกมนะครับผมเลื่อนเลื่อนนี้แหละ ไป
The zombies are coming.
แข่งเก็บไว้ แล้วก็วางไอ้ตัวกินแกบ ตัวกินแกบไปก่อนบรมนูญเก็บไว้ครับผม มันจะเป็นตัวตัวตัวกินแกบทางนั้นเลยวะ จะกินมันถึงไหนเว้ย ขอใช้สักลูกเถอะ ตุ้ม ตายเกือบทั้งสนามมากับใครยังมาเข้ามาในบริเวณยานี่ก็น่าจะยังไม่ตายเลย อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็ ไม่ไม่ได้ทดลองดูนะครับผม ไม่เป็นไร เอาตัวกินแกบกินให้หมดก่อนนะครับผม ไม่ได้ตัวกินแกบอะไม่เป็นไรครับตังเรานะไม่ตังเขา เล่นกันไม่ครบเลย กลับไปกินพวกเจ้ากัน อันนี้ใกล้ถึง checkpoint ที่หนึ่งแล้วนะครับผม คือการลื้อเกมก็ดำเนินไปได้นิดหน่อยนะผมก็วางระเบิดไปประมาณสองลูกด้วยกันนะดินยุบไปได้ลูกหนึ่ง อยากกินหลุมเออดี เก็บตังหลุมมาก่อนเฮ้ยใจเย็น เออแข็งไว้แล้ว แข็งไว้ก่อนพ่อสอนไว้นะครับ ผีซอมบี้นี่มันจะเสกได้เมื่อไหร่ก็ได้ ถึง checkpoint ที่หนึ่งหรือยังเอ่ย น่าจะใกล้แล้วเนาะ แล้วตั้งไว้ตรงนี้ทำไมวะ เพื่อไอ้ไร อ๋อเพื่อตัวนี้อุ๊ยตั้งถูกเลยมันเป็นทฤษฎีไง คือในหัวมันคิดไปแล้ววิเคราะห์ไปแล้วเว้ย เออคือมันแผล แผลชัดๆไม่เป็นไรนะแผลก็ถือว่าเป็น skill ของเรานะ skill แถขั้นเทพนะครับผม จากนั้นเราแข่งกับตัวยกสนามไปแล้วนะครับเราก็จะทำการวางไปเรื่อยๆนะครับ มันให้มาเรื่อยๆตรงนี้ข้างบนเกือบจะตันแล้วนะมีแต่อะไรก็ไม่รู้ แต่พวกนี้เราก็ไม่ได้ใช้แล้วก็ให้พวกนี้มันกินเล่นกันเลยนะ โอ้ยยุง สามสี่ทุ่มนี่มันยุงเยอะจริงๆ ตอนนี้ก็ใกล้ถึง checkpoint สองนะวันระเบิดไปสองลูกแล้วเพื่อเคลียร์หี ที่มันเยอะจริงๆนะ อย่างเงี้ยน่าจะเคลียร์กันได้เราตอนนี้ก็ปล่อยโล่งมาแล้วครับผม ไม่โล่งฮะ เราระเบิด วางแข็งแข็งไว้ก่อนแข็งไว้ ผัก ให้พวกนี้มันสู้ไว้ก่อนนะครับผมเพื่ออิสรภาพเสรีนะครับผม เอากิน แข็งอีก slow motion ไป ให้หน้ามันหักอ่ะ เออหัวหลุดเลย เออ นี่แล้วก็จะเอาปรมาณูมันลงทั้งหมดสี่ลูกอ่ะ เราต้องแข็งไว้ก่อนนะผมแข็ง เพราะแข็งหนึ่งนะเพื่อรูซอมบี้มันมาครบก่อน แข็งสามแข็งสองแล้ว แข็งสามระเบิดมาค้อมหน้ากันแล้วก็วาง วาง วาง ก็วาง ดู นะผมก็จบตอนที่สิบกันไปแล้วนะแล้วก็ได้เป็นใบบัวบกมานะผม อ่า นะครับผม ก็ได้ใบบัวบกมานะครับผม โอ้ยเข้าสู่ด่านน้ำแล้วนี่ว่า ทะเลสาบ ขั้นกลางระหว่าง เลนบนกับเลนเกือบบนแล้วก็เลนล่างนี่เห็ดใช้ไม่ได้เลยเห็ดใช้ได้ตอนกลางคืน น่าเสียดายจัง โอเคตอนที่สัญญาไว้เราจะพาไป ดูซูเปอร์มาร์เก็ตเปิดยังวะ มันไปดูตรงไหนอะ รถมอเตอร์ไซค์ยังไม่มีนี่ว่าโอ้ขอโทษนะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนถูกแล้วเออสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับสำหรับวันนี้ เจอกัน พุธหน้า ไอ้จะพูดติดขัดติดขัดชอบครับขัดนี้นะครับผมก็ขอตัวพูดใหม่พูดใหม่พูดใหม่ ตัดตัดสำหรับที่นี้ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบพิมพ์กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ถ้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกัน part หน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย